แมตช์
Defeated.
2แมตช์ผมต้องไปหาตั๋วใบที่ 7 แล้วครับ มาครับ ฝั่งซ้ายครับ คุณฮาร์เปอร์เป็นคิวบาครับ ฝั่งขวาคุณฟรีนายเป็นเกาหลีครับ สหภาพโซเวียตพบกับ พันธมิตรครับผม เดี๋ยวดูฝั่งพันธมิตรกับฝั่งโซเวียตครับ ยังไงครับ โอ้คุณฮาร์เปอร์ไวเหมือนกันฮะ นี่ครับ คุณฟรีนายก็ไวครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ สปอนเซอร์เข้าอีกแล้วครับวันนี้ฮะ แม่
อัดฉีดให้ฮาร์เปอร์เพื่อปลุกขวัญกำลังใจ
โอ้โห คุณ TH ลี่ฮะ อัดฉีดให้คุณฮาร์เปอร์ครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจฮะ เดี๋ยวดูฮะ คุณฟรีนายแกวิ่งไปเห็นหมดแล้วนะฮะ คุณฮาร์เปอร์แกก็เห็นหมดแล้วนะฮะ แล้วจะออกยังไงครับ เดี๋ยวดูครับ โอ้ย แบบนี้ไม่ดีแน่ครับ ต้องมีปืนกลด่วนๆครับ ไม่งั้นคนออกมานี่โดนสอยหมดนะฮะ จ่อรออยู่หน้าบ้านนะฮะ ติดเคอร์ฟิวแน่นอนครับแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ ปืนกลมาดักรอแล้วครับ โอ้ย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 ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับ โอ้ย ต้องมีสมาธิเกมเยอะมากๆจริงครับ สำหรับการเล่นแบบ1ต่อ1นะฮะ งูเขียวเพชฌฆาตนะครับ ใครไปตั้งชื่อให้แกฮะ อ้าวเรามาแล้วครับเนี่ย งูเขียวเพชฌฆาตนะฮะ สำหรับคนที่ดูผมอยู่นะฮะ ถ้าเห็นว่า ทำไมผมพากผมคุยอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ไม่ ต้องนั่นไม่ต้อง
Our ally is under attack.
ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเรา stream เรามี delay นะฮะ คนที่เล่นไปอยู่ก็ไม่ทันหรอกฮะ ถ้าผมพูดไปก็คือจบแล้วฮะ นะครับ อ่ะ โอ้ย คุณฟรีนายลำบากแล้วครับแบบนี้ครับ ดูสถานะทางการเงินของแกนี่ ไม่ดีเอาซะเลยครับ นั่นแหละครับ ไม่ดีเอาซะเลยครับ โอ้ แล้วดูครับคุณฮาร์เปอร์ครับ ได้ทีขี่แพะไล่แน่นอนครับ ไปพร้อมกับทรัพยากรที่มีอยู่ครับ มีแค่ไหนไปแค่นั้นครับผม โอ้ แต่ฝั่งนี้มี การ์เดียนนะฮะ GI Guardian นะฮะ โอ้ ถูกครับ โอ้ ดูตัดสินใจได้ดีเลยครับ ดูฮะ ถ้ามามุกนี้คือตัดสินใจได้ดีแน่ครับ แบบนี้ครับ 1-2 ฝั่งนี้ก็ 1-2 กันฮะ แต่เนี่ยครับ ดูครับ โอ้ แล้วกริซซี่นี่ 1-1 นี่สู้ไรโน่ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ มี2คันเท่ากันอยู่ฮะ ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวดูว่าจะออกหน้าไหนครับ โอ้ คุณฟรีนายก็เริ่มฟื้นนะฮะ เริ่มฟื้นครับผม มาแล้วครับ 3คันแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูครับ ผมว่า สูสีกันมากๆครับเกมนี้ครับอาจจะมีเพียงพัมไปสักนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ทำให้ถึงกับเกมต้องเสียนะฮะ ไม่ถึงกับเกมต้องเสียนะฮะเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวเกมถัดไปผมเปิด 2-2 ให้ดูนะฮะอันนี้ผม 1-1 ไว้2แมตช์แล้วนะฮะ มาครับ โอ้ย4แล้วครับอันนี้มี1มี2มี3ครับ ฝั่งนี้มี1มี2ครับระยะยาวแกจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับ โอ้ดูครับต้องต่อคิวกันเข้าเลยฮะเนี่ยฮะโอ้แล้วตามสไตล์แกครับมีตัวมารับ damage เหมือนเคยครับดูครับ แล้วก็รู้เลยฮะถ้าพันธมิตรนี่มันจะมี เขาเรียกว่า Rocketeer ครับ โอ้ทำ damage ไปก่อนครับเนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ นิดๆหน่อยๆก็เอาครับต่อเล็กต่อน้อยเอาหมดครับเนี่ยครับแล้วเนี่ยครับ ใช้หมาครับวิ่งขึ้นมารับ damage ไปก่อนครับเนี่ยครับดูครับ เอาหมามารับ damage ครับ แล้วยิงรถแรกก่อนเฉยครับโอ้เล่นเขี้ยวจริงครับดูครับตีหัวเข้าบ้านครับ1ชุดแล้วกลับเนี่ยโป๊ะปะตามเลยครับ มีโป๊ะปะมาแน่ครับแบบนี้ครับเพราะเห็นแล้วฝั่งนู้นมี Rocketeer นะฮะ เดี๋ยวดูครับกริซซี่ฝั่งนี้ครับ1 2 3 4 5 6นะฮะ นี่1นี่2นะครับ ฝั่งนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8นะครับมี1มี2มี3มี4นะฮะโอ้ยถ้า late game ยาวๆนี่ สงสัยจะออกฝั่งงูเขียวเพชฌฆาตของเราหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวต้องดูครับ เนี่ยครับโอ้แป๊บเดียวทับแกใหญ่เลยครับ แป๊บเดียวจริงๆครับดูครับ แล้วตามฟอร์มครับ เอา หมาวิ่งไปก่อนนะฮะแบกรับ damage ให้กับรถถังครับดูครับ เนี่ยฮะโอ้ถูกครับต้องเรียงลำลายตรงนี้ฮะ นั่นแหละครับถูกต้องครับถูกต้องครับแบบนี้ครับถอยด่วนครับนั่นแหละครับ มาไม่ง่ายแล้วครับ เนี่ยครับ มาไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะออกยังไงครับ คุณนนนายกันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะวันนี้นะฮะ อยากให้แกมาจริงๆครับผมนะครับ อุ้ยยังไงครับเนี่ย จะจัด landscape ใหม่แล้วฮะซ้อมกระสุนปืนเหรอฮะหรือยังไงฮะ แต่คุณฮาร์เปอร์ก็ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่แน่ใจครับบอกยังไม่เข้าดีกว่านะครับยังไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวรออีกนิดนะครับเดี๋ยวรออีกนิดว่างั้น รออะไรไม่รู้นะฮะ เนี่ยครับวิ่งวนไปวนมาตรงนี้ มาตัดไม้ข่มนามฝั่งขวาอยู่ครับโอ้ฝั่งนี้ก็ฟื้นแล้วฮะเนี่ยครับ เริ่มมีรถลงรถแร่ โอ้ย GI Guardian ต้องเอาหมาเคลียร์ครับ แต่ฝั่งนี้มีคอมมานโดนะฮะ อย่าลืมนะฝั่งนี้มีคอมมานโดนะฮะ จะเข้าไปชุดนี้จะดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูครับเนี่ยครับ มีคอมมานโดฮะแต่กริซซี่นี่โดยธรรมชาติสู้ไรโน่ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเนี่ยครับ สู้ไรโน่ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอ้เหลือเยอะกว่าเห็นเห็นเลยครับเนี่ยครับ เหลือเยอะกว่าเห็นเห็นเลยครับดูครับ แล้วยังไงต่อครับโอ้จะเอาฐานคนครับฐานคนกระพริบแล้วฮะ เนี่ยครับยิงแล้วล่วงแน่ครับอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็มีสูญเสียเหมือนกันฮะต้องถอยฉากมาก่อนครับจังหวะนี้แรกนี่หมดแน่ครับคนเขาเยอะครับ ตอดเล็กตอดน้อยแต่ก็เจาะถือว่ายังเจาะไม่เข้านะยังเข้าไม่ดีฮะเจาะยังเข้าไม่ดีโอ้แล้วโดนตามมาเคลียร์อุ้ยแวบเดียวครับ ชุดใหญ่มาแล้วโป๊ะปะครับ แฟลกแทงฮะเดี๋ยวดูครับว่าจะไปออกยังไงครับ น้องหมาไรโน่ แล้วฝั่งนี้ยังไงครับ กองกำลังยังเหลือน้อยนิดอยู่ฮะ ยังติดปัญหาเรื่องเงินอยู่ครับกำลังปั๊มเงินกันอยู่ฮะกำลังปั๊มเงินกันอยู่ เดี๋ยวดูฮะ ฝั่งนี้ก็ เหมือน โอ้ปั๊มได้ดีอยู่ครับมี2นะครับลงแร่มี2นะฮะอ่ะ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับ จะเอาเลยหรือเปล่าครับ หรือจะยังไม่เอาครับหมามานี่เจอคอมมานโดเคลียร์หมดนะฮะ โออะโออะโออะนี่ล่วงเลยนะฮะ เนี่ยครับเห็นครับเห็นคอมมานโดครับเนี่ยครับ เห็นคอมมานโดครับ ฮะไปรอตรงกลางครับนี่เป็นไง แสบดีเหมือนกันครับ ดูแล้วฐานะทางการเงินของฝั่งนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะค่อนข้างดีเลยนะ ความเร็วในการสร้างหรือต่างๆนี่คิดว่าน่าจะดีกว่าครับดูครับเนี่ย1เนี่ย2ครับ โอ้พลังงานน่าจะไม่พอเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้น่าจะพอแล้วฮะ แน่นแล้วครับตอนนี้ครับ ดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าจะออกยังไงครับ โอ้นี่แป๊บเดียวนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะฮะโอ้โห1 2 3 4 5 6 7ครับเดี๋ยวดูครับ ยังไงครับ ก่อกวนไปเรื่อยฮะ ชวนท้ารบไปเรื่อยๆครับ นะครับ ชวนท้ารบไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยเอาหมาวิ่งเข้าไปก่อนครับตายหมดครับเจอคอมมานโดยิงฮะ ฟอร์มเดิมครับ เนี่ยครับต้องเคลียร์ครับรถถังยอมขายครับผม ยอมขายครับ แล้วไงต่อครับไปอัดฐานแร่ตรงนู้นครับ หมานี่ก็ตัวละ200 200นี่เมื่อกี้นี่ก็หลายตังค์อยู่นะฮะ หลายตังค์อยู่ครับหลายตังค์อยู่ไม่ง่ายครับ พยายามจะเข้ายังเข้าไม่ได้ครับ เนี่ย GI Guardian นะครับเป็นปัญหาครับ GI Guardian ยังเป็นปัญหาสำคัญอยู่ครับนี่ครับเปลี่ยนทางเลยครับโยกมาทางนี้ครับ โอ้ยต้องเอากลับด่วนครับเดี๋ยวดูครับหายไปหนึ่งครับ โอ้เล่นเขี้ยวครับฝั่งนู้นเข้าไม่ได้มาฝั่งนี้เฉยครับ นะฮะ เดี๋ยวดูครับว่ายังไงครับ โอ้ยเจ็บครับเจ็บครับ อีกไกลครับฝั่งนี้ครับ GI Guardian ครับ แต่คนมันจะเดินช้ากว่ารถถังนิดนึงต้องวางแผนสู้ให้ดีครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับมาฝั่งนี้แล้วครับ เราสั่งยิงฮะเห็นกระพริบแล้วเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยครับต้องวาร์ปทันครับ จะโผล่เข้าไปเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูฮะ ไรโน่ชุดนี้เยอะแล้วนะฮะ เยอะแล้วฮะเยอะแล้ว ยังไงต่อครับ ยังครับยังครับ ซ้ายทีขวาทีครับ เนี่ยครับ ซ้ายทีขวาทีครับเดี๋ยวดูครับว่ายังไงครับ เข้าตรงๆก็ไม่ง่ายนะฮะเข้าตรงๆก็ไม่ง่ายครับเนี่ยครับเจอเจกาเดียนยิงนี่แหกนะครับเจ็บนะครับบอกเลย นี่ครับพอมาฝั่งนี้ก็หลบไปฝั่งนู้นฮะ พอมาฝั่งนู้นก็หลบมาฝั่งนี้ครับ ยังมีทางให้ไปอยู่เรื่อยๆ ไม่อับจนครับนะครับยังขยันอยู่ฮะ ไม่อับจนหนทางครับเดี๋ยวดูจะมีมุกไหนมาอีกครับมาอีกชุดครับ มาอีกชุดครับ รอบนี้ต้องใส่ต้องเอาไรโนนำหน้าหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับเอาน้องหมานำหน้าทีไรไรโน น้องหมาตายก่อนทุกทีนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูครับ แกจะเข้าพร้อมกันหรือยังไงครับโอ้ส่ง น้องหมาวิ่งเข้าไปเลยครับโอ้ยฝูงใหญ่ครับดูครับโอ้ยโอ้ยเพ่นป่าราบเลยครับ ยังไงต่อครับ จะเอาเข้าพร้อมกันครับเนี่ยครับมีซิลครับ หมาก็ตายหมดครับมีซิลครับ มีซิลครับ ต้องดูครับ เนี่ยครับน้องหมาครับโดนครับน้องหมาโดนครับเนี่ยครับจะเข้าก็เข้าไม่ได้ครับ ยังไงต่อครับตัดสินใจครับ ตัดสินใจครับเนี่ยครับ เอา flak tank ยิงครับ Guardian ฮะ flak tank ยิงตายเร็วครับ แล้วเนี่ยครับตัดสินใจเคลียร์เลยครับ เนี่ยครับ เราต้องถอยด้วยครับเจอ GI Guardian มาอย่างนี้ครับ โอ้คุณฟรีนายบอก GG ครับ ผมว่ายังเดี๋ยวดูครับยังไงครับ ยังพอได้อยู่นะฮะ ไม่เข้าซะทีเดียวนะฮะ ยังไม่พังซะทีเดียวนะฮะเจอ GI Guardian เข้าไปนี่ถึงกับ จุกนะฮะเนี่ยครับควันขมงฉงเฉงเลยฮะแต่อย่างว่านะครับ โอ้ยแล้วดูครับ จะปิดจ็อบด้วยรถกรรมกรนะฮะโอ้ใจคอไปทำด้วยอะไรครับเนี่ย ดูครับ เปลือกหนาครับเอาเปลือกหนาเข้าก่อนครับ มาหมดครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเทครับเขาเรียกเท พอแร่หมดแล้วครับตอนนี้ ต้องเทแล้วครับ โอ้ฝั่งนี้ยังเหลือฮะ <laughs> เนี่ยครับ เอารถแร่นำ damage เข้าไปครับ เดี๋ยวดูครับยังไงต่อครับ เนี่ยครับ
Player defeated.
เนี่ยครับต้องยอมครับ GG ครับผม โอ้กลายเป็นคุณฮาร์เปอร์ทำได้ครับ 110,000 คะแนนฮะ คุณฟรีนาย 40,000 คะแนนครับผม